อ่ะ สวัสดีคุณมารูนนะ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่ๆ ทุกๆ ท่านนะครับผม วันนี้มาจัดออเดอร์ให้กับคุณมารูนนะครับผม ยังติดค้างท่านอยู่อีก 10 ตะกร้านะครับผม ดูนะครับ ไหน ขอบคุณคุณมารูนก่อน
จ้า
จ้า ขอบคุณคุณมารูนมากๆ นะครับ Thank you very much นะครับ คุณมารูนนะครับ ไปไหน คุยกันก่อนเป็นไร รีบไปไหน มาทางนี้ เดินดีๆ เออ นะครับ สาวแพร สาวแพรขอบคุณคุณมารูนด้วย จ้า นะครับ Thank you very much นะครับ คุณมารูนนะครับ กับผลไม้อีก 10 ตะกร้านะครับผม เดี๋ยวผมจัดออเดอร์ให้กับคุณมารูนนะครับผม กราบขอบพระคุณท่านมากๆ นะครับ ที่ท่านแวะเวียนมาให้ความเมตตาครอบครัวควาญวันนะครับผม ที่มีความเมตตาครอบครัวควาญวันมาตลอดนะครับผม ขอให้คุณมารูนนะครับผม จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ เงินไหลกองทองไหลมานะครับผม ทำธุรกิจอันใดก็ขอให้ครอบครัวของท่านเฮงๆ ปังๆ ตลอดปีตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม เนี่ย จัด สอง สี่ หก ครับ แตกหมดแล้วตัวนี้ แปด 10 เอาแพรจ๋า ไหน ขอบคุณคุณมารูนก่อนเร็ว Thank you very much. ขอให้คุณมารูนจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง โอเคนะครับผม กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะครับผม ขอบพระคุณท่านมากๆ เลยนะครับผม ที่ท่านแวะเวียนเมตตาสาวแพรและครอบครัวควาญวันนะครับผม กราบขอบพระคุณคุณมารูนมากๆ นะครับ Thank you very much นะครับผม ชอบคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับผม อย่างนั้นผมขอลงคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ